ไหนหิมะของน้องดีเป็นยังไง ทุกคนยินดีบอกว่าหนาว หนาวมาก
ยินดี family
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่พาน้องยินดีมาที่ Me De' Phu Wiang นะคะ เป็นคาเฟ่อยู่ที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนี่เองค่ะ ช่วงนี้เขามีเทศกาลคริสต์มาสค่ะทุกคนแม่ก็เลยพาน้องยินดีมา แล้วเขาก็จะมีรอบการปล่อยหิมะนะคะ ตามรอบนี้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
ยินดีไปนั่งไปนั่ง หันหน้ามาสิ ยินดีต้องไปยืนตรงซานตาคลอส
ทางร้านก็จะจัดมาในธีมของวันคริสต์มาสนะคะทุกคน และก็มีหิมะโปรยปลายนะคะ ซึ่งหิมะก็จะเป็นฟองโฟมค่ะ ซึ่งทางร้านบอกว่า ไม่เป็นอันตรายนะคะ สัมผัสได้ค่ะทุกคน ก็จะมีทั้งโซน snowman กวางรถม้ากวางเรนเดียร์ซานตาคลอสเป่าลมนะคะ แล้วก็ยังมีบ้านให้เราเข้าไปข้างในอีกนะคะ ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปอีกหนึ่งมุมค่ะ หันหน้ามา นั่นไง snowman นะลูก นั่นไง
ดีไหม
ทุกคนยินดีบอกว่าหนาว หนาวมาก เป็นยังไงบ้างลูก ก็หนาว น้องยินดีบอกว่าหนาวค่ะทุกคน และนี่นะคะทุกคนคือสิ่งที่ยินดีชอบที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนๆเลยก็คือ โซนสนามเด็กเล่นที่มีสไลเดอร์ค่ะ
มีหิมะด้วยมีสนามเด็กเล่นด้วย
อ๋อชอบไหมคะลูก ชอบอ่ะลงเลยค่ะ ลงให้เพื่อนๆดูเลย อันนี้มาอีกรอบนะคะทุกคน เดี๋ยวยินดีจะพาไปสัมผัสหิมะใช่ไหมคะลูก เป็นยังไงบ้างคะ หิมะเป็นยังไงบ้างลูก ไหนแม่ดูซิเม็ดหิมะ ว้าว เป็นเม็ดสีขาวๆแบบนี้นี่เอง
สีขาวเยอะเลยเนาะ
ค่ะ รอบเมื่อกี้เขาปล่อยโฟม น้องดีไม่ชอบค่ะทุกคน นี่มาใหม่ แดดแรงหิมะละลายหมดแล้วค่ะทุกคนใช่ไหมคะลูก อันนี้เรามาในโซนของคาเฟ่นะคะทุกคน ก็จะเป็นสไตล์ ร่มรื่น ร่มรื่นมาก โอ้ตัวอะไรคะ ซานตาคลอส
อะไรอ่ะ
ไหนคะ คุกกี้ค่ะลูก ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในโซนของคาเฟ่นะคะ ค่ะทุกคน เมื่อกี้ซื้อครบ 800 ค่ะ ได้แก้วนะคะ เป็นอันนี้ แก้วให้น้องดีไปโรงเรียน อีกแล้ว ระหว่างรอ อาหารใช่ไหมคะ น้องดีก็ เล่นรอ ในคาเฟ่ก็ยังจัดในธีมของ หิมะอยู่นะคะ วันคริสต์มาสค่ะทุกคน ก็ตกแต่งร้านน่ารัก ยังไงมีเพื่อนแล้ว เห็นไหมมีเพื่อนมาหนาวเหมือนกันแล้ว ทุกคนค่ะ อันนี้เค้กชาเขียวนะคะ ใส่ผงทองคำเปลวด้วยค่ะ <laughs> สตรอเบอรี่ชีสพาย and เค้กส้มของน้องยินดีใช่ไหมคะ อ่ะกินเลย
อร่อยไหมคะ
อันนี้โซนข้างหน้าคาเฟ่นะคะ ก็จะจัดสวนเป็นโซนร่มรื่น
ทางการนี่นะ
โอ้ทางตันเหรอคะ อ๋อเขากำลังทำน้ำตกอยู่ลูก น้ำตกยังไม่เสร็จค่ะ
หนูชอบดูน้ำตก
โอเค รอบหน้ามาค่อยมาดูอีกนะคะ มันต้องใหญ่มากแน่เลย
ตรงนั้นเหรอ
ค่ะ สำหรับวันนี้แม่และน้องยินดีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยติดตามน้องยินดี ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าน้องยินดีจะไปไหนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Okay. Yeah.